ของเฟื่องต้องมานกของมุ
ตี
ขอบคุณทุกท่านนะครับผมสำหรับการรับชมนะอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์ดูโฆษณาด้วย นี่ลำโพงหนูนี่ เฟื่องโยนลำโพงมันมาใส่ตรงนี้ไหม
เจ้ามันยาว
เออใช่ของลุงจิม
ถ้าเปิดตามตามค่อยมันก็ยาวไปเลยไม่ต้องมาทำ เออก็จะหยุดให้มีแค่สิบเจ็ดนาที สิบเจ็ดนาทีเจ้าจะเอาแปดหรือเก้าก็จะทำให้ ส่งซิกมา อ่าเขาบอกนะเวลา เวลาจะรำกันกราบพร้อมกันก่อน
ครับ
พอรำเสร็จแล้วก็นั่งลงกราบพร้อมกัน ออก
อืม
แล้วก็เขาบอกให้ยิ้มนะ ยิ้มแบบแอนน่ะแอนเขายิ้มตลอด ยิ้มจนเหงือกค้างอ่ะ ทำได้ไหมอ่ะ ส่วนมากยายฮันนี่ยังไม่ยิ้มหรอก
ยิ้มกลัวจำท่าไม่ได้
ถ้ายิ้มแล้วเดี๋ยวจะลืมท่า
เออเดี๋ยวจะลืมท่า
ถ้ายิ้มเดี๋ยวจะลืมท่า
ทำเล่นนะ ต้องตั้งใจ
เอฟ ซี อย่าดูฟรีนะ เอฟ ซี นะ จะต้องสต็อกสติกเกอร์ส่งให้รัวๆนะครับทุกช่องเลย
ส่งให้นางรำด้วย
เออส่งให้นางรำอย่างเดียวนายรำไม่ต้องส่งนะครับ
มายัง
จิ้มไปดู
มาแล้ว
จิ้มตรงมาเนี่ย ความสวยไหมเนี่ย
โอ้ไปยกไปยกไอ้นั่นน่ะไปยกแบบ
เฟิร์นจะ
เข่าหลุดเลย
เฟิร์น จะมือหมอกดอันนี้ของเด้อ
นั่นไงที่นี่
อ่า เอฟ ซี อย่าดูฟรีครับส่งสติกเกอร์ให้นางรำด้วยนะครับวันนี้ถ้านางรำคนไหนยิ้มส่งเลย คนไหนไม่ยิ้มไม่ต้องส่ง เออ
โอเคนางนางนางรำยิ้มส่งสติกเกอร์ช่อง
ไหนนางรำ
เอา
นางรำเดี๋ยวค่อยลงคลิปนะนางรำมารำก่อน
รำก่อนครับนางรำครับมาแล้วครับ
แม่คำใสอยู่ลูก มาดองนี้
โอ้ย เอาเตอเอาเตอเอาเตอเนาะ
แม่คำไซ
เออเอาตัวเตี้ยเปีย
แม่คำไซ
เรือเขาตะจกกันนะ นี่
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง
เพลงชอบสันก้นเพลงชอบสัน
โอ้ยมาเล่นเพลงแต่เลย
มาคู่พ
มาเล่นเพลง
ร ดอกคำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงผ่านเอ่ย เจ้าเอ๋ย
เปลี่ยน
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยองสอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
เสียง
เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
ที่สองต่อเลยครับยาวไปเลยครับ
เราทำไมเลยเราทำไมเลย
อย่าลืมส่งสติกเกอร์ให้นางรำด้วยนะครับ เอฟ ซี เพราะว่านางรำทุกท่านยิ้มสู้ ยิ้มสู้สติกเกอร์นะครับ อ่า
สู้สติกเกอร์
หนึ่งสติกเกอร์คือหนึ่งกำลังใจนะครับ ให้บรรดาป้าป้าแม่แม่ทั้งหลาย ได้รำได้สวย ใครไม่ยิ้มอย่าส่งนะครับ อย่าส่ง
โอ้ยบังคับเลย
เออ อ่า ยิ้มแล้วส่งครับ ส่งรัวๆเลยครับ
ลุงชิมเขาไม่เป็นหน้าม้า
อ้าว
ลุงชิมไม่เป็นหน้าม้า
หน้าม้าเหรอ เครื่องมันไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ เอามา อ่ะยาวไปครับ เอ๊บ เอ๊บ นิกนิกนิก นิกมานิกมา ไม่ทันเว้ยช็อตนี้เว้ย เอา ไม่ทันไม่ทันช็อตนี้ปิดกล้องพอดีเลย เจอเร็วฮะ โอ้ อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี ที่ดูไลฟ์สดอยู่นะครับ อ่าส่งกำลังใจให้ ยูทูบเบอร์ด้วยนะครับอ่ะ หมุน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้เนาะ เอฟ ซี เนาะ ในท้ายคลิปนะครับ ฝากกดติดตามช่อง นิกกี้สตอรี่ด้วยนะครับพิมพ์ภาษาไทยนิกกี้สตอรี่ติดกันเลยนะครับ ไม่ต้องเว้นนะครับ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ ที พี Skin ที ทู พี ที พี Coffee ที พี โกโก้ ซีบัคคอน น้ำผลไม้ดื่มเพื่อสุขภาพ เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า เซรั่มเสื้อภูบริจิตนะครับ
เปลี่ยนนะ
ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ นี่ไม่เปิดไฟวะ
เปลี่ยน
นิ่งไปนิ่งไป สวยงามมากครับกราบพร้อมๆกันครับ ครับ ครับโอเคแจ๋ว
ไม่ไหวดึงหน่อยดึงหน่อยดึง
ลุกไหวไหมนางรำ
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี ท่านเนาะ นะคะ นี่ค่ะ รำเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ้าวอันนี้อะไรครับยังไงเนี่ย
สวยมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ